โอเคครับ อยู่กับ Minecraft Survival Online อี พี ที่สาม อยู่กับ MinzaGamer นะครับผม ตอนนี้เราเล่นอยู่กับในเกม Minecraft โอเคครับ อยู่ในกับอยู่กับบรรยากาศในเกม เออไปร่วมกับเขาหน่อยไป ตอนนี้อยู่ใน Minecraft ไปหมู ไปเลยเจ้าหมู ตัวนี้กับตัวนี้ได้ นี้หรือนี้ดี นี้ได้ยัง ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ขี่นายพี่ ลาก่อนเจ้าหมู วันนี้ไม่ได้เล่นออนไลน์กับน้องแถวบ้านเพราะมาต่างจังหวัดนะครับผม วันนี้เรามาแคสไกลถึงชลบุรีกันเลย เออผมไปแอบจับม้าหลังไมค์หลังคลิป ท้ายคลิป เอ่อ ไม่มีให้ดูก็ ผมไปแอบจับมาได้สี่ตัว รอเช้าก่อน อ้าวทำไมคลังเพิ่ม โอ้โอ น้องแถวบ้านเขาทำหลังไมค์เหมือนกันนะผม เสกเพชรเต็มเลย โอ้ มีสัญญาณนิดหน่อย ลงเหมืองดีไหม ไม่อะ ตัดต้นไม้ดีกว่า ไม่มีเพื่อนมาเล่นไหมครับว่าเงียบๆ ไม่มีอะไรทำ มา ไปเลย อุ้ย สัญญาณอีกแล้ว อ้าว ลืม แป๊บนึงนะครับผม โอเคครับ กลับมากันต่อ ผมเริ่มไม่ชอบสัญญาณเตือนแล้ว อืม เราจะทำ เมื่อกี้พี่เตรียมอุปกรณ์มาครับผม เราจะทำฟาร์มกัน อืม ฟาร์มก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่วางน้ำครับผม ก็ขุดดินเหมือนเดิมครับผม ผมไม่ได้มาสอนฟาร์มนะ หลายคนที่เล่น Minecraft น่าจะฟาร์มเป็นแล้ว อุ้ย เริ่มเยอะแล้วครับผม โอเคครับผม เราก็ขุดดินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ไม่โดน พอดี มีคนกินขนมครับผม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม กลับมาในเกมต่อ เราจะร้อยข้าวโตนะครับ โอเคครับผม เราไปเราไปล่าโครงกระดูกมา เราจะยังไม่ตัดต้นไม้ ยังไม่ตัดข้าวนะครับผม ข้าวเปล่งปลั่งนี้ก่อน เราจะไปล่ามอนเตอร์เล่นดีไหม โอ้ย เราทำประภาคารเรียบร้อยแล้วครับ ประภาคารอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้หิว ไม่ครับ เราจะอาหารสุดหรู คือน้องปลาปักเป้านั่นเอง
แค่นี้
รู้สึกหิวขึ้นมา
คือจริงๆคือหัวใจแตก
ผมไม่รู้ คืออะไรนะ ใครรู้บ้างปลาปักกระเป้ากินแล้วเกิด คุณเอือแหละ นวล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  มาหมดเลย เอา เนื้อ เกมนี้ดีเนาะเนื้อไม่เน่าด้วย คลิปนี้เนื่องจากไม่มี คนออนไลน์นะไม่เนื่องจากไม่ออนไลน์ เราอาจจะปิดคลิปเร็วก็ได้นะครับผม อุ้ยเกือบโดนข้าว อุ้ยเกือบตกรางมา นอนรีสอร์ทครับผม ต่างจังหวัดทั้งทีต้องนอนรีสอร์ท ตอนนี้พักอยู่ที่บ้านไฮสเลกการ์เด้นนะครับผม ถ้าใครมาเที่ยวชลบุรีก็อย่าลืมแวะมาพักผ่อน ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย คลิปล่วงเลยไปแปดนาที เราจะปิดเลยไหม เพราะว่าวันนี้อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้อยู่กับพวกน้อง โอเคปิดเลยก็ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ารู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม เอ่ออาจจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม ยังไม่บอกได้ว่าคลิปจะออกวันไหนบ้าง เวลาว่างก็อัดคลิปไปเรื่อยๆครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ